สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะทุกคนมีโอกาสมีเวลานะคะ มาถ่ายชีวิตประจำวันในรถบ้านให้เพื่อนๆได้ชม ได้ดูกันเนาะเนื่องจาก เราไปเที่ยวจนเราไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายว่าเรากินยังไงเราทำกับข้าวอะไรยังไงนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นแบบคลิปยาวๆไม่ตัดต่อเลยเนาะ ก็สภาพอาจจะรกนิดนึงนะคะ เนื่องจากเราเที่ยวกันมาแล้ว 12 วัน วันนี้เราจอดพัก ที่ ทางระหว่างไปเบอร์ลินนะคะ ทุกคนจุดหมายปลายทางของเราจะเป็น ที่เบอร์ลินนะคะ ประเทศ เยอรมัน ตอนนี้เราจอดที่จุดพักรถ ที่ไม่มีปั๊มน้ำมันเนาะแต่จะมีห้องน้ำแล้วก็จะมี ถังขยะให้เราทิ้ง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถ10 ล้อส่วนนะคะ ที่จอดเนาะส่วนใหญ่ แล้วก็เป็นจุดพักรถดีๆ นั่นเองค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่ทำกับข้าวแบบง่ายๆนะคะ หาของในตู้เย็นที่เรา ซื้อตุนมาจากประเทศฟินแลนด์นะคะ ทุกคนก็จะเป็น ไส้กรอกของคนฟินนะคะ เป็นแบรนด์ ท้องถิ่นเมืองที่เราอยู่นะคะ ก็จะเอามาผัดๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น มันฝรั่งบดนะคะ ของพ่อน้องตูรี่เขานะคะ เราก็จะซื้อมาเป็นแบบสำเร็จ อุ้ยเป็นแบบสำเร็จอย่างนี้แล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ เมื่อกี้แม่ก็
Niitä tulee vielä neljä lisää.
ปกติก็จะแบบเอาอุ่นในไมโครเวฟนั่นแหละ แล้วแม่ก็จะเอาอุ่น ในกระทะเลยนะคะ เทนมลงไปหรือว่าเทน้ำลงไป ผัดๆให้มัน สุกนะคะ อันนี้เนาะ เสร็จแล้วนะ Daddy
Mm.
เราไปตู้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริบทครัวของเรานะคะ ครัวก็จะแคบ แคบแหละนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าตู้ที่เราเก็บของ เราสามารถปิดได้ถ้าเราไม่หยิบเอาอะไรแล้วก็ปิดลงไป เวลาเราทำกับข้าวทุกคนเราก็จะปิดเปิดพัดลมตรงนี้เนาะ และปิดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเปิด นะคะ แล้วนี่ก็ปิดไฟก็จะมืดนิดนึง พอปิดไฟอ่ะ เปิดไฟก็จะสว่าง อย่างนี้นี่เอง แล้ว Daddy ว่าเม็ดเดียว บอกให้พ่อตัวลี่ตักเองเขาก็ไม่ตักนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวของเขาแหละ เอา เจ้าคนเดี๋ยว เอ๊ะ Haluatko tuli อันนี้ลูกมูสีกับมักกะระ
Ei kun mä haluan minipizza.
มินิพิซซ่ารออีกแป๊บนึง รออีกแป๊บนึง เนี่ยเป็นสตรีทฟู้ดเลยนะเนี่ยทุกคนดูค่ะ ถ้าซื้อที่ฟินแลนด์ก็จะจานประมาณ 9 ยูโร 10 ยูโรนะคะ
Vai?
ถ้าเป็นแบบนี้เนาะเป็นสตรีทฟู้ดบ้านเขา อาจจะมีสลัดให้นิดนึง แต่เราไม่มีวันนี้เรากินเอาเท่าที่เรามี อ่ะพ่อ ใส่น้ำจิ้มลงไป เป็นเหมือนลูกชิ้นบ้านเราเลยเนาะ เนี่ยค่ะตัวเรียกอร่อยไหมลูก
Ei. Ei oo yhtään.
อร่อย ไม่อร่อยเหรอคะทำไมไม่อร่อย นี่ วันนี้เนี่ยเรามี กันงาเว้ย เหลืออีก1 นาทีนะลูก เหลืออีก1 นาทีไอ พิซแบ่งกันกินแบ่งกันกิน
Yksi vaan. Ei saa.
แบ่งกันคนละกักสิลูก พี่เพลงให้สองให้ตูลี่สองโอเค
Ei kun Lilja ei antaa mulle yhtä. Se antaa mulle vaan yhden.
โอเค งั้นก็ให้น้องสองอัน ให้น้องแค่สอง
Eli sä saa kaksi ja mä saan kaksi.
No missä sun toinen on?
Ei ole.
Ei Liljalla oo enää.
สองพี่น้องก็จะเถียงกันตลอดทางตีกันตลอดทางนะคะ
ที่นั่งเธออยู่ไหนล่ะ
นี่นะคะ เอาให้น้องด้วยเด้อพี่เพลง ตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนแผน เปลี่ยนเส้นทางการเดินรถ
Äiti!
เยอะมาค่ะทุกคน เมื่อกี้เรา กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาล้างถ้วยล้างจาน เมื่อกี้ค้างไว้ตรงที่ว่า พวกเราเนี่ย เปลี่ยนแผน จากแผนแรกที่พวกเราจะขับรถเข้าไปต่อที่ยังประเทศ โปแลนด์นะคะทุกคน แต่ตอนนี้ เวลาของเรามันระยะเวลามันไม่พอค่ะ เพราะว่า ใช้เวลาขับ หลายวันพอสมควรนะคะ กว่าที่จะไปเที่ยวทั่วประเทศบอลติกเนาะอีก 3-4 ประเทศ แล้วทีเนี้ยมัน เรื่องเล่าระหว่างทางมันมีเยอะนะคะทุกคน เรื่องเล่าระหว่างทางมันมีเยอะนะคะ หลักๆเลยคือพ่อน้องตูลี่เนี่ยเขาท้องเสีย เดี๋ยวเลื่อนกล้องก่อน พ่อน้องตูลี่เนี่ยเขาท้องเสีย เป็นอาทิตย์นะคะ เหมือนกับว่า เจอเชื้อโรคอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ส่วนน้องตูลี่ก็อ้วกแล้วก็ท้องเสียไป3 วัน น้องตูลี่น่าจะเจอน้อยกว่าพ่อน้องตูลี่นะคะ แล้วทีเนี้ย พอท้องเสียเสร็จ เจ็บคอค่ะ โชเฟอร์ของเราเจ็บคอ เจ็บคอก็คือไอก็แคกๆนะคะ พอเจ็บคอแล้วมันก็ต้องไอเนาะ พอไอปุ๊บเสียงเขาก็แหบ ทีนี้เราก็เลย มาคุยกันหลังจากที่ เรากลับไปเที่ยวเวนิสเสร็จก็คือเป้าหมายของแม่นี่ก็คือความฝันแล้วเราก็อยากมาเวนิสเนาะซึ่งถ้าเราได้มาเยี่ยมเวนิสแล้วเราก็ไม่มีปัญหาที่เราจะเลี้ยวกลับ ถอยรถเลี้ยวกลับมาขับย้อนกลับมาที่เยอรมันเพื่อที่จะไปขึ้นเรือ กลับตอนแรกเราคือเราจะไป โปแลนด์ลิทัวเนียลัตเวีย แล้วก็จบที่เอสโตเนียแล้วก็ขึ้นเรือจากเอสโตเนียไปเฮลซิงกิแต่ทีเนี้ย แผนมันก็เลยเพราะว่าระยะทางขับมันไกลทุกคนถ้าขับไปทางบอลติกนั้นทางโปแลนด์มันจะอยู่ที่ 2,500 กิโล 2,500 กิโลเมตรเนาะ แต่ถ้าเราย้อน กลับมาก็คือกลับทางฝั่งออสเตรีย แล้วก็ขับเข้าเยอรมัน อ้อมไปทางเบอร์ลินที่เรากำลังจะไปเบอร์ลินนะคะตอนนี้ก็ มันก็จะแค่ 1,300 กิโลแล้วเราก็นั่งเรือกลับแล้วประจวบกับที่ว่าพ่อน้องตูลี่เนี่ยเขา ได้ตั๋ว ไปหาตั๋วเรือมาซึ่งได้ราคาค่อนข้างถูกมากๆพ่อบอกว่าคือถูกก็คือ689ยูโรนะตอนเหมือนแบบ คืนวันอาทิตย์ที่เราจะกลับ เฮลซิงกิกันก็คือคืนวันอาทิตย์ที่16แล้วเราจะไปเทียบ ท่าที่เฮลซิงกิวันที่17นั่นก็คือระยะเวลาในการเที่ยวของเราก็จะลดลง3วันหรือ2วันนะคะ ก็มันเป็นทริปที่มีหลายๆอย่างที่มันเหนือความคาดหมายเนาะอย่างเช่นพ่อน้องตุลี่ท้องเสียไงคือเขาไม่ค่อยได้ท้องเสีย ถ้ามาเที่ยวแถบยุโรปบ้านเขานะทุกคนเขาจะไปถ้าจะไปเสียนี่คือท้องเสียที่ไทยก็ไม่ว่าเนาะเพราะว่าฝรั่งเขาไปเที่ยวไทยเรื่องอาหารการกินสภาพอากาศแล้วแบบ แบคทีเรียเขาไม่ค่อยชินเหมือนท้องเราเนาะอย่างเรากินพริกกินอาหารที่แบบมัน เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นอาหารบ้านเราอยู่แล้วถ้าเรากลับไปไทยเนี่ยเนาะแต่พอเข้ามาที่เนี่ย2วันแรกนะคะท้องเสียตั้งแต่2วันแรกลงจากเรือมาปุ๊บ เราก็คาดเดาไม่ได้ว่าเขาไปกินอะไรกันกับน้องตูลี่2คน เขาไปกินอะไรกัน2คนทำไมถึงท้องเสียแค่2คน แล้วพี่เพลงกับแม่ก็คือปกติเพราะปกติเวลาแยก เดินเที่ยวอย่างเงี้ยเดินหาร้านอาหารก็คือจะแยกกันเพราะน้องตูลี่ก็จะไป กับเขา2คนส่วนแม่ก็จะไปกับพี่เพลงฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติมากที่แบบว่าถ้าเขาจะท้องเสียก็คือเจอเชื้อโรคกัน2คนนะคะเพราะว่าเขากินอาหารกัน2คนแต่ส่วนใหญ่หลักๆคือเราก็ทำกับข้าวกินในรถบ้านนะคะเพราะว่าเราเอาห่อ ตุนของไว้เยอะในตู้เย็น เดี๋ยวเปิดตู้เย็นดูก่อน นู่นทุกคนยังอยู่นะคะยังได้อีกหลายมื้อนะคะ ในตู้แช่แข็งก็มีหนังหมูมีอะไรที่แม่ต้มสุกมามีน้ำพริก นะสำเร็จมากะว่าหุงข้าวแล้วจะกินแบบคลุกน้ำปลาน้ำพริก ร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยกินแต่คือเราก็ไม่กล้ากินเยอะกลัวเราปวดท้องแล้วก็ท้องเสียด้วย แล้วทีเนี้ย สิ่งที่พลาดอย่างหนักก็คือหยูกยาที่เราเอามาติดมากับรถ มันไม่ครอบคลุมอาการ <laughs> ที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางนะคะนี่ต้องยอมรับว่ามันเป็นข้อเสียของ มันเป็นข้อผิดพลาดของแม่ด้วยแหละอย่างเช่น น้ำเกลือแร่ ไม่ได้เอามาเลยนะคะยาท้องเสียก็ไม่ได้เอามาเลย <laughs> ทำไมเราคิดไม่ถึงเนาะตอนไปร้านขายยาหนึ่งลำดับแรกเลยเราคิดถึงตัวเองเนาะคิดถึงแค่ว่าเราเป็นโรคภูมิแพ้เราไปซื้อยาแก้แพ้มา แล้วก็ซื้อที่พ่นจมูกมาเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบภูมิแพ้ปุ๊บจมูกก็จะคันจะอะไรเงี้ยแล้วก็ ยาแก้ปวดยาพาราซื้อมา ติดรถมาสเต็ปซิลสำหรับเจ็บคอเนี่ยก็ซื้อติดรถมาแล้วก็ ครีมต่างๆครีมนวด แขนนวดขาเวลาปวดครีมของน้องตูลี่เวลาคันเวลาอะไรเงี้ยเอามา แต่ไม่ได้เอาหนึ่งเลยที่หลักๆคือเราลืมคิดว่าเราจะท้องเสียนะถ้าเราไปทริปแล้วเราจะเอายาอะไรมากินนี่คือ พลาดมากแม่พลาดมากเลยนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งวันนี้พ่อตูลี่ตื่นเช้ามาเมื่อวานเนี่ยเราไปจอดรถบ้านกันที่ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งเขาปลูกเป็นพื้นที่สวนเหมือนทุ่งนาบ้านเราอ่ะทุกคนเขาปลูกข้าวปลูกอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วตื่นเช้ามาคือแม่จามคันจมูกแล้วก็เหมือน ภูมิแพ้กำเริบ ก่อนหน้านี้คือทั้งทริปไม่กำเริบเลยภูมิแพ้ไม่คันจมูกคันตาอะไรแต่เมื่อเช้าคัน พ่อน้องตูลี่ก็เลยบอกว่าเธอดูบริบทที่เราจอดนอนเมื่อคืนสิเมื่อคืนเราก็เปิดหน้าต่างเปิดอะไรนอนเนาะเขาบอกว่ามันอยู่ใกล้ นาที่เขาปลูกข้าวบาเล่ปลูกอะไรกันเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีฝุ่นละอองมีเขาเรียกว่าเกสรดอกไม้จากรวงข้าวอ่ะมันตรงนี้มันก็แพ้ได้แล้วทีนี้เขาพ่อน้องตุลี่เขาก็คันตาเนาะเขาบอกเหมือนเครื่องตาเธอมียาหยอดตาไหมเธอได้เอายาหยอดตามาไหมนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เราก็พลาดเหมือนกันเนาะบางทีไปเที่ยวเราปวดตา หยอดตาตาดงตาแดงใช่ไหมคะทุกคน มันโอ้โหถ้าแบบจะออกรถบ้านทั้งทีคือมันต้องเตรียมอะไรที่มันต้องครอบคลุมต้องแบบว่าต้องคิดถึงเหตุสุดวิสัยจริงๆนะคะทุกคนเนาะก็เราก็ได้เรียนรู้จากทริปนี้หลายๆอย่างนะคะทุกคนตอนแรกเราก็กะว่า3อาทิตย์เต็มนะคะ20วันสำหรับทริปเราแต่เราทำได้ถ้าเรา กลับฟินวันที่ 16 มิถุนาเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 17 วัน 3 ประเทศเนาะก็โอเค ตอนแรกก็กล่าวว่า 21 วัน กี่ประเทศอะ7ประเทศอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเรามีเด็กเล็กมาด้วยน้องตุลิก7 ขวบเงี้ยแล้วก็มีพี่เพลงซึ่ง introvert มากนะคะฉะนั้นก็ได้แค่นี้ก็ดีใจที่สุดแล้วค่ะทุกคนได้เปิดโลกกว้างไปอีกปีนึงนะคะได้ บ่มเพาะประสบการณ์ให้ลูกๆอีกปีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแม่ขอตัวล้างจานก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ